ตอนนี้เรายังอยู่ที่12 ปันนานะเจ้า และนั่งรถบัสน้อยนะเจ้า จะไปแอ่วกาดสด ตลาดสด หรือว่ากาดเมื่อเจ๊าของเมือง12 ปันนา เราไปดูว่าบ้านเปิ้นเมืองเปิ้น กาดเจ๊าของเปิ้นเนี่ย เหมือนหรือว่าต่างจากบ้านเฮาจะใด ว่าแล้วก็ตวยมาเลยนะเจ้า
โอ้ ตาบีสิกุยเจียนเสียเจ้า
อันนี้อะหยัง
เออ นี่เนี่ย
หันก่อเจ้าว่าเมือง12 ปันนาบ่าเดี่ยวเนี้ย ประชากรส่วนใหญ่ของเปิ้นเนี่ยจะอู้ภาษาจีนเจ้า บ่ได้อู้ภาษาไตลื้อเหมือนแต่ก่อนแล้วนะเจ้า จะหันว่าแม้แต่ในกาดสด ซึ่งถือว่าเป็นกาดของคนในท้องถิ่นของตี้นี่ ก็คือเมือง12 ปันนาเนี่ย คน12 ปันนาเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ หรือว่าเป็นหลักแล้ว เปิ้นยังบ่มีใผอู้ภาษาไตลื้อเลยเจ้า เวลาไปซื้อครัวนะ ไปซื้อของ อู้กั๋นก็บ่ใค่ฮู้เรื่อง อู้ภาษาอังกฤษเปิ้นก็บ่ฮู้เรื่อง อู้ภาษาจีนเฮาก็อู้บ่ได้ อั้นเฮาไปเตียวผ่อดีกว่านะเจ้าเนาะ ว่ากาดของเปิ้นเป็นจะใดพ่อง นี่แหละเจ้า มีตึงผลหมากรากไม้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเหมือนบ้านเฮาอะ ผลไม้ อันนี้หน่วยบะเกวนก่อ บะเกวนบ้านเฮาก็ดำๆ อะ
แม่นบ่
ไม่รู้อะ ผลไม้ก็เหมือนบ้านเฮา แต่องุ่นนี่สวย กาดตี้นี่เปิ้นก็จะจัดเป็นแผงเป็นแผง เป็นล็อกเป็นล็อกเหมือนบ้านเฮานั่นแหละเจ้า แต่ว่าก๋านจัดระเบียบของเปิ้น เปิ้นบ่ได้แบ่งชัดเจนนะเจ้าว่า โซนนี้ขายผักเน่อ โซนนี้นี่ขายผลไม้เน่อ โซนนี้นี่ขายของแห้งเน่อ ของฝากเน่อ อย่างอี้นะเจ้า บ่เหมือนเจ้า แต่เปิ้นก็จะขายสุนกั๋นไปเนี่ยเจ้า ใผใค่ขายอะหยังก็ขายไป อย่างโซนนี้นะเจ้า เป๋นผลไม้ ซึ่งผลไม้เหล่าเนี้ยก็คล้ายๆ กับบ้านเฮา ตี้ต่างไปเหียน้อยก็คือลูกท้อ แต่ว่าลูกท้อบ้านเฮาก็มีนะเจ้าเนาะ เอาเป๋นว่าผลไม้ส่วนใหญ่แล้วเหมือนบ้านเฮา เขียงจิ๊นเปิ้นก็ขายเหมือนบ้านเฮานะเจ้า คือเปิ้นจะวางแบกับตั่งนั่นแหละเจ้า แล้วก็กกขายเป๋นกิโลเป๋นขีดต๋ามตี้ต้องก๋าน ส่วนไข่ นี่ก็มีไข่หลากหลายสายพันธุ์หลายชนิด แล้วก็ผักต่างๆ ซึ่งก็บ่ต่างจากบ้านเฮาเลยเจ้า อันนี้ก่อเจ้า ตี้ต่างจากบ้านเฮา แม่ญิงคนนี้เปิ้นหิ้วอะหยังนะ ลองเล็งดูดีๆ ละเจ้า คืออะหยังเจ้า
ไม่รู้อะ
เป็ดเจ้าเปิ้นซื้อเป็ดเป็นตัวเนี่ยเจ้า เอาใส่ถุงหิ้วจะไปเชือดที่บ้าน โอ้ข้าเจ้านี่น้ำตาจะไหล สังเวชเนาะ อี้ล้ำเหลือบ่ได้กินก็บ่กินแล้วเจ้า อินดูแต่ อันเฮามาดูละเป็ด เพราะเฮาช่วยอย่างมาได้ละเจ้าเฮามาดูผักดีกว่า ดอกผักม้วน
นี่ มีรสขมเหรอ ลวกล่ะ
เหมือนบ้านเฮา
ดอกใหญ่มาก โอ้ งาม เพิ่งสแกนนั้นนะ เฮ็ดได้
อันนี้เป็นผัก นี่เป็นผักเนาะเหมือนไม้ประดับแต่
ผ้าห่มผ้าห่มเนี่ย
ผ้าห่ม
ผ้าห่มอ๋อผ้าห่มมันเฮาอ่ะ
โอ้ใหญ่ขนาด ขิงอ่อนขนาด อันเนี้ย นี่งามขนาดอ่ะ อันนี้ใบอะไรอย่างวะ
ตะปืน
เออผักกระปืนเนาะขึ้นช่าย โอ้ ทำไมต้นใหญ่ขนาดนี้ ดูดู
นี่นะแข็งลำขนาด
เออเออใช่ใช่ แล้วดูต้นหอม เจริญงอกงามดีแท้ เรามาดูขึ้นช่ายหรือว่าผักกำปืนต้นนี้ละเจ้า มันวางขายอยู่ โอ้ ถ้าเทียบกับคนมาเนี้ย
เลยอะเนาะ
โอ้อันนี้คือขึ้นช่ายเจ้า เดี๋ยว ดูของกินแล้วเราก็มาดูของใช้เจ้า ก็เหมือนร้านขายของ10 บาท20 บาทบ้านเฮานั่นแหละเจ้า วางเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นแผงเป็นแผง มีหลายอันปันอย่าง จะหันว่าสินค้าต่างๆเนี่ยที่มันขายอยู่เนี่ย ก็มีความเหมือนกับบ้านเมืองเฮา เพราะฉะนั้น เฮาก็เลี่ยงมาได้เจ้า ที่เฮาจะต้องพึ่งพาอาศัยกัน มีการส่งออกและนำเข้าสินค้า อันไหนเฮามีอยู่นักเฮาก็ส่งออกไปขาย ที่เมืองเปิ้น ส่วนอันไหนที่บ้านเฮามีอยู่น้อยหรือว่าบ่มี เฮาก็สั่งจากบ้านเปิ้นเมืองเปิ้นเอามาขาย ที่บ้านเมืองเฮา คนเฮา ก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน อย่างนี้เลยเจ้า นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างให้หันนะเจ้า ที่กาดสดหรือกาดเจ้าเมือง12 ปันนา ประเทศจีน เจ้า